สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะฮะ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับหนึ่งกิโลกับอีกเจ็ดร้อยเมตร เราจะแวะพักรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแม่กิมลุยนะครับ แม่กิมลุยนะครับ แม่กิมลุย หลวงตาจะพักเท้าเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้แวะพักนะครับ แวะพักรับประทานอาหารกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะฮะ เอาหมวกกันน็อกออกก่อนครับ เอา
มาเลยครับ
ฝากแอดมินด้วยนะครับแอดมิน
ครับ สวัสดีก็สามร้อย สี่สิบท่านนะฮะ ตอนนี้หลวงตามกำลังเดินผ่านร่องระกำมาแล้วนะครับผม ด้วยความศรัทธาที่ล้นเหลือมนะครับ มากันอีกแล้วนะครับวันนี้ สวัสดีครับสี่ร้อยท่านนะครับ
มีกิปโป้ด้วย
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกหลวงตาเดิน ไปร่องระกำนะครับจะเข้าสู่ อำเภอ ท่ายางก็อีกพักใหญ่ฮะ ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญต่อๆกันไปครับ <laughs> ตามไม่ถึงวันไลฟ์นี่ผมอาจจะโดนไม่ได้กินข้าวเลยนะ เราก็จะไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะมีความอำนวยสะดวกก็เป็น ทีมงานสว่างสรรเพชรนะคะและก็หน่วยอาสาอื่นๆนะครับที่เข้ามาร่วมอำนวยความสะดวกให้กับหลวงตาบุญชื่นในครั้งนี้นะครับ นี่เราตอนนี้กำลังเข้าใกล้สะพานสายหนึ่งนะฮะ นี่นะครับด้วยความศรัทธาที่ล้นเหลือนะครับ ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ นี่นะครับคนเฒ่าคนแก่มาครับหลวงตาเมตตาหมด ไม่ใช่ว่ามาใส่ท่านนะท่านให้ด้วยนะครับให้ทานแก่คน คนป่วยคนท้องเด็กนะฮะ มาครับ อันนี้เราไม่ต้องพูดแบบตามมาเลยนะครับคนละเพศกันทางนู้น ใช่ใช่พี่ สวัสดีครับสวัสดีครับห้าร้อยยี่สิบท่าน ห้าร้อยยี่สิบสี่ท่านมาเขาก็ขอให้ได้บุญในครั้งนี้อนุโมทนาบุญไปถึงท่านทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้หลวงตาได้ขึ้นสะพานแล้วนะครับ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ นี่ฮะเราก็ตามติดหลวงตา ทุกช่วงทุกก้าวนะ สาธุครับสาธุครับ